สอนธรรมแล้วสอนสมาธิคนอื่น เราต้อง เข้าถึงสภาวะจิตของเขา เพราะอะไร ถ้าเขาได้สภาวะที่เวทนาดับจริงๆล่ะ เห็นไหมล่ะ สิ่งนั้นเป็นบุญกุศล ถ้าเขาไม่รู้กายจริงๆล่ะ เห็นไหมล่ะ เขาถึงขั้นไหนอะฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ถ้าคนเราจำเรื่องของบัญญัติได้ก็ตอบได้สิ ใช่ไหม เว้นแต่ไม่รู้บัญญัติ ไม่รู้การปฏิบัติ เราไม่รู้บัญญัติ แต่เราเข้าถึงการปฏิบัติ เราก็จะบอกว่าถ้าท่านอยากจะรู้ search Google ได้เลย ไล่ลำดับขั้นของกำลังของการปฏิบัติ เรื่องของฌานเป็นสภาวะธรรมปกติ ไม่ใช่คุณวิเศษวิโสอะไร ไม่ใช่คนเราคิดว่าสภาวะฌานเป็นสภาวะที่พระภิกษุนั่งกรรมฐานผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วจะได้ฌานไม่ใช่หรอก ไปอ่านสภาวะของฌานให้ดี ฌานหนึ่งเป็นอย่างไรฌานสองเป็นอย่างไร วิตกวิจารจริตเอ่ออะไรวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาลม เห็นไหมล่ะ ทุกสิ่งทั้งหลายอะไปอ่าน คนที่นั่งหลับตาสมาธิกรรมฐาน เจอเหมือนกันหมด เจอเหมือนกันหมด เมื่อวานเราก็เอ่อโทรคุยกับคนรู้จักกันก็บอกว่า เนี่ยปัญหาเนี่ย มันทำให้ฉุกคิดได้ว่า คนเราอะ ในเรื่องของเอ่อเอ่อปัญญาความรู้ก็คือว่า ถ้าคนเราอยากรู้ว่าสภาวะฌานหนึ่งเป็นยังไง ไปอ่านเลยว่าฌานหนึ่งใน Google ระบุว่ายังไง แล้วดึงธรรมบัญญัตินะเข้าหาตัวเองดูสิ นั่งสมาธิมาใช้เวลาเท่าไหร่ กี่วันกี่เดือนกี่ปีสภาวะธรรมเราเนี่ยอาจารย์หนึ่งมีอะไรนั่งติ๊กไปเลย นั่งติ๊กไปเลย สภาวะธรรมมันเป็นยังไง นั่นแหละ อันนี้ได้หรือยังอ๋ออันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว เพราะอะไร เราไม่เคยอ่านบัญญัติเลยว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นยังไง เพราะอะไรไม่ได้สนใจเรื่องกำลังของฌาน